กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะ3ยก 5 ยก ดูได้ ไม่ว่าจะ7สีหรือ ONE ลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์มวยนะครับยอดไอคิวเจอกับอาเลซิโอนะประจำวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคมนะก็ในศึก ONE ลุมพินีนะครั้งที่ 117 นะครับแฟนมวยก็ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะแฟนหมัดแฟนมวยนะถามว่าทางด้านสยามมวยเดือดเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับนะก็วันนี้จะมาวิเคราะห์ช็อตต่อช็อตกันเลยนะครับสมาชิกนะแต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งนะเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางด้านสยามมวยเดือดนะและถ้าใครนะยังไม่มีกลุ่มนะฟังวิเคราะห์มวยนะครับทัศนะมวยนะ แอดเข้ามาที่ SM888 ได้เลยนะครับสมาชิกนะย้ำว่ามีแอดนำหน้านะคุณจะได้รู้ทั้งมวยหูเนี่ยคุณจะได้รู้เลยว่าแดงหรือน้ำเงินชนะก่อนใครแน่นอนนะส่วน คุณแค่นอนอยู่บ้านเนี่ยคุณได้รู้เลยว่าบรรยากาศในสนามเป็นยังไงนะส่วนถ้า ใครต้องการเดิมพันอะไรที่นี่มีครบ ทุกวงจรนะครับสมาชิกนะแอดเข้ามาที่ SM888 ย้ำว่ามี แอดนำหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็มารับชมรับฟังกันเลยนะครับนะ ก็ทางด้านยอดไอคิวเจอกับอาเลซิโอเนี่ยนะครับก็ ยอดไอคิวเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นนักชกจากประเทศไทยของเรานะส่วนทางด้าน เจ้าอาเลซิโอมาลาเทต้าเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดขอโทษทีนะครับเป็นนักชกจากประเทศอิตาลีนะอายุ 23 ปีนะครับนักชกใน ONE ลุมพินีมาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับก็ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ เป็นการชนะน็อก2นะครับ ชนะน็อก3ครั้งนะครับแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน เอกฉันท์1ครั้งนะครับทางด้านเจ้ามาลาเทต้าเนี่ย ก็ เป็นนักมวยที่ใช้หมัดได้ดีนะครับถามว่าความเก๋าประสบการณ์เป็นยังไงนะทางด้านเจ้ามาลาเทต้าเนี่ยผมมองว่าประสบการณ์เนี่ยสู้ยอดไอคิวไม่ได้แน่นอนนะผมมองว่าประสบการณ์ใน ONE ลุมพินีในอะไรเนี่ย สู้ยอดไอคิวไม่ได้แน่นอนนะทางด้านเจ้ามาลาเทต้านะแต่ผมมองว่าความเป็นมวย ถามว่ายอดไอคิว ยังดูดีฝ่ามาลาเทต้าไหม ผมก็ยังตอบว่าไม่นะครับนะเพราะว่าทางด้าน มาลาเทต้าเองเนี่ยหมัดหนักนะ ผมว่าเรื่องความเป็นมวยนะใน ONE ลุมพินีนะ ใช้อะไรไม่ค่อยค่อนข้างได้เยอะนะแต่ผมมองว่าถ้าลูกเก๋าอะไรแบบเนี้ยยอด IQ ดูดีฝ่านะแต่ว่าถ้าฟาร์มเป็นมวยฟาร์มอะไรผมว่าใช้อะไรไม่ได้เยอะนะเพราะว่านวมมันเล็กนะครับนะนวมมันเล็กนะผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้ายอด IQ โดนของมาลาเทต้าก็หลับได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาหนักนะเราต้องยอมรับว่าเขาหนักเขาแม่นเขาคมนะครับนะ เราต้องยอมรับในส่วนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นว่ามาลาเทต้ายังดีกว่ายอด IQ คือการมีใจปิดเกมนะ อาวุธเขาหนักนะเขาพร้อมที่จะปิดเกมยอด IQ ได้ทุกเมื่อนะครับนะเขาพร้อมที่จะ น็อกยอด IQ ได้ทุกเมื่อนะอันเนี้ยผมเป็นห่วงยอด IQ ที่สุดเลยเพราะว่า อาวุธเขาหนักถ้าเราเปรียบเทียบกับยอด IQ นะผมมองว่าทางด้านเจ้ายอด IQ เนี่ยเรื่องอาวุธหนักเรื่องอะไรเนี่ยผมยังมองว่ายังไม่เท่ามาลาเทต้านะแต่ว่าถ้าลูกเสียเปรียบ ของมาลาเทต้า ผมยังมองว่าเสียเปรียบเรื่องประสบการณ์มวยเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนเรื่องพวกอาวุธมวยการออกอาวุธมวยการยืนระยะการรับอาวุธนะผมมองว่าเสียเปรียบยอด IQ แน่นอนนะประสบการณ์ การออกอาวุธการยืนระยะ กระดูกมวยนะความเป็นมวยผมยังให้ยอด IQ นะ แต่ว่าถ้าหมัดปิดเกมหมัดหนักมีวินาทีทองผมมองว่า อยู่ที่มาลาเทต้านะครับ ดีคนละแบบเสียคนละอย่างนะคู่นี้นะ ส่วนเจ้ายอด IQ เนี่ยก็เป็นนักชกจากประเทศไทยของเรานะครับก็ ซ้อมอยู่ PK นะก็ชกมวยชกใน ONE ลุมพินีเนี่ยมาแล้วทั้งหมด10 ครั้งนะก็ ชนะน็อก1นะชนะน็อก2ครั้งขอโทษทีนะครับชนะน็อก2ครั้งชนะคะแนน5นะแล้วก็ชนะไม่เอกฉันท์1นะแล้วก็แพ้1นะครับเป็นแพ้ให้กับทางด้านเจ้าอเล็กเซบาลิโกนะครับก็ ส่วนตัวผมนะถามว่ายอด IQ เนี่ยเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรนะประสบการณ์มวยผมยังมองว่า ยังดูดีฝาเจ้ามาลาเทต้าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าแบบ ความเป็นมวยความอะไรก็ยังดูดีฝานะแต่ยอด IQ นะถ้าถามผมว่า ยอด IQ เสียเปรียบมาลาเทต้าตรงไหนผมบอกได้เลยว่าความหนักนะความหนักกับมีใจปิดเกมฟาร์มไวผมมองว่า ยอด IQ นะเสียเปรียบมาลาเทต้านะในช่วงนี้เพราะว่ามาลาเทต้าเองเราต้องยอมรับนะว่าเขาหนักเขาไวนะแล้วเขามีใจปิดเกมนะถามว่ายอด IQ หนักไม่หนักนะแต่ว่ายังไม่ไวเท่ามาลาเทต้าแล้วก็ยังไม่มีใจปิดเกมเท่ามาลาเทต้าเขาอาจจะมีใจปิดเกมนะแต่เพียงแค่ว่า การออกอาวุธเขามันยังไม่เข้าจุดแม่นเหมือนมาลาเทต้าทางด้านเจ้ามาลาเทต้าถามว่าความแม่นนะวัดกับยอด IQ เนี่ยผมมองว่า มาลาเทต้ายังแม่นฝ่านะครับยังแม่นฝ่าแล้วก็ ยังได้เปรียบความแม่นได้เปรียบความคมยอด IQ นะแต่ถามว่าเรื่องหลากหลายของอาวุธผมอยู่ที่ยอด IQ แต่ว่าถ้า ความแม่นความได้เปรียบความคมอยู่ที่มาลาเทต้านะครับคู่นี้ผมยังมองว่า ได้คนละแบบเสียคนละแบบนะอยู่ที่สมาชิกชอบนะแต่ส่วนตัวผมนะ คู่นี้ ประสบการณ์อย่างเดียวเอากันไม่ลงนะผมยังมองว่าเอากันไม่ลงนะหลายหลายคนก็บอกว่ายอด IQ ชนะชัวร์นะเพราะว่ามาลาเทต้าเคยแพ้น็อกอับดัลลาที่ IQ ชนะมานะที่ยอด IQ ชนะมาผมจะบอกให้นะครับนะมวยมันไม่เหมือนกันนะ ใครอาจจะไปรู้ว่ายอด IQ อาจจะแพ้น็อกมาลาเทต้าก็ได้นะ มวยมันไม่เหมือนกันนะครับเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะผมถึงมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันมีดีกันคนละแบบนะ มีดีกันคนละแบบมีเสียกันคนละแบบคู่เนี้ย ผมว่าขึ้นไปเนี่ยเหมือนไหนเหมือนกันเลยแล้วกันจริงนะผมบอกให้นะ เราจะไปประมาท มาลาเทต้าก็ไม่ได้นะหลายหลายคนบอกโห สู้มาลาสู้ยอดไอคิวไม่ได้หรอกทางด้านมาลาเทต้านะเพราะว่ายอดไอคิวดีฝ่าชกมาเยอะฝ่าผมบอกให้นะมวยพวกนี้นะครับนวมมันเล็กนะมีสิทธิ์โดนทุกคนมีสิทธิ์หลับทุกคนนะครับนะ ผมว่า ต่อให้แข็งแค่ไหนนะถ้าโดนจุดจังๆนะ ยอดไอคิวก็หลับได้นะ ทางด้านมาลาเทต้าถ้าโดนของยอดไอคิวจังๆนะก็หลับได้แต่ถ้าพูดถึงความหนักพูดถึงมีใจปิดเกมผมก็ยังบอกยังยืนยันคำเดิมว่า มาลาเทต้า อาวุธหนักฝ่ายยอดไอคิวแล้วก็สามารถปิดเกมได้ไวฝ่ายยอดไอคิวแล้วกันนะพูดประมาณนี้ก็ ผมสรุปให้ว่ามีดีคนละแบบนะมีดีคนละแบบมีเสียคนละแบบนะต่างคนต่างมีจุดเสียนะก็การวิเคราะห์ของผมก็ไปในแนวทางประมาณนี้นะครับนะส่วนตัวผมว่า ถ้าถามผมชอบใครนะ ถ้าเล่นเอามันนี่กลับบ้านนะ มาลาเทต้านะแต่ว่าถ้าเล่นแบบ รักชาติรักแผ่นดินนะยอด IQ นะครับเลือกเอาเองแล้วนะสมาชิกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ แอดมาที่ SM888 ย้ำว่ามีแอดนำหน้านะคุณจะได้ทั้งมวยหูทั้งมีทั้ง3ยก3ยกนะ มวยหูผมนะไม่ใช่เซียนกิ๊กก๊อกนะครับเซียนใหญ่จากในสนามเลยถ้าใครฟังเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเซียนใหญ่นะ รู้หมดนะซิกแดงซิกน้ำเงินน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงแดงเข้ามุมเป็นยังไงนะกรรมการตัวบนชอบฝั่งไหนนะครับ หน้าเสือแดงหน้าเสือน้ำเงินฝั่งไหนแข็งฝักกันนะบรรยากาศอยู่ฝั่งไหนนะรู้หมดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็ ไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ